น้ำอีก
แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว ปัวปัวปัวมาตีมาดาแน่มันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว เอา ฮือ มาดาอยู่ใส่วะ คือบ่เห็นมาดาวะ น้องมาดาอยู่ไหน ฮือ แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว เอา มันคือลอยมาเล่นน้ำ ปัวปัวปัว มาดามันมาลอยมาเล่นน้ำอีกแล้วมาตีมันเนี่ย
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
บัวมาดาสิสาดน้ำใส่
ไม่ได้ตัดมาดิดอีหัดดิดดิด
บัว
อีหัดดิดดิดดิ
มาดาสิแกล้งพ่อแน่สาดน้ำใส่พ่ออีกแล้ว อย่าสาดอย่าสาด อย่าสาดมันสิเปียก เอาอย่าสาดมา อย่าสาดมา
โอเคบ่สาดแล้ว
บ่สาดเด้อ
โอเค
มีน้ำแตงโมไหม อ้าว <laughs> อย่าสาดมา อย่าสาดมาด่า พ่อสิเปียก
บ่ได้สาดเด้เนี่ย
อย่าสาดอย่าสาด อย่าสาด ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน มาด่าสิสาดน้ำใส่